เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้เราจะมาอัปเดตจากเพจเราชนะโดยได้อัปเดตว่า ล่าสุดประกันสังคมแจ้งระบบจะประมวลผลผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาแล้วเสร็จและจะเช็คสิทธิ์ได้ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนเป็นต้นไป ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ และหากไม่ได้รับสิทธิ์แต่พบว่าตนเองอยู่ในเงื่อนไขของการเยียวยาสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านช่องทางไปรษณีย์หรือติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ อัปเดตต่อนะคะ สิทธิ์รอบสองอย่าลืมเช็ค หลายคนสิทธิ์เปลี่ยนนะคะ ใครจากได้สิทธิ์เป็นไม่ได้รับสิทธิ์บ้าง ให้ทุกคนทยอยเช็คสิทธิ์เรื่อยๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะ ถ้าหลังจาก ยี่สิบ กันยายนแล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์อยู่ ให้ดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดจากประกันสังคมนะคะ เล่าข่าวเช้านี้นำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบนะคะ